Vanda ศิลปินแรปเปอร์ชื่อดังจากกัมพูชาที่กำลังเป็นดราม่าอยู่ในตอนนี้ทำทั้งเหล่าศิลปินแรปเปอร์ไทยและแฟนคลับชาวไทยผิดหวังกันไปตามๆกัน เขาทำวีรกรรมอะไรไว้ ใครที่ตามไม่ทัน ผมจะมาสรุปให้ฟังครับ ดราม่าเนี้ยมันเริ่มจากที่ตัว Vanda ได้ออกมาโพสต์ Facebook หลังจากเกิดเหตุการณ์ที่ไทยโดนกัมพูชาโจมตีในวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมที่ผ่านมา ข้อความประมาณว่าขอพรบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกและบรรพบุรุษเขมรทุกรุ่น ปกป้องคุ้มครองพี่น้องกองทัพแนวหน้าให้ปลอดภัยด้วยเทอญซึ่งก็สร้างความไม่พอใจให้กับทั้งศิลปินแรปเปอร์จากไทยและแฟนคลับชาวไทยเพราะเราต่างก็รู้กันดีว่าเป็นฝั่งกัมพูชานั่นแหละที่โจมตีเราก่อน เล่นเอาโซเชียลแทบแตกกันเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นศิลปินแรปเปอร์อย่าง Youngohm Younggu และอีกมากมายที่ออกมาตอบโต้กันผ่านทางโซเชียลตามสไตล์ของแต่ละคน บอกเลยว่าฮาฮาปั่นๆกันทั้งนั้น และที่ทำให้อดีตแฟนคลับชาวไทยและผู้ที่กำลังติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดถึงกับไฟลุกเนี่ยก็เพราะว่าถัดมาอีกวันหนึ่ง Vanda ได้ออกมาโพสต์โซเชียลอีกว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ฉันจะยืนหยัดเคียงข้างประเทศและสิทธิ์ของฉันเสมอ เรารักและต้องการความสงบสุข สีที่คุณสาดมามันจะยังติดอยู่ที่มือของคุณเสมอ และแฮชแท็กที่ทำให้คนไทยทุกคนต้องร้องฮะออกมาดังๆ นั่นก็คือ ThailandStartedTheWar บอกเลยว่าดราม่าเนี้ยกำลังเป็นที่น่าจับตามองมากๆเลยนะครับ พวกคุณคิดเห็นยังไงกับการที่ Vanda ออกมาโพสต์โซเชียลแบบนี้ บอกผมหน่อยนะครับ